เสร็จเร็วลงเร็วค่ะน้องๆเนาะ จะได้ไม่ต้องวุ่นวายตอนเย็นเนาะ อ่ะพี่ให้ดาวี ดาวีไซง่อนวีไปก่อนเนาะ เนาะ แล้วก็สามรัฐของเรานะ ไปตามนี้นะ วันนี้ศูนย์มีแน่นอน จะให้เด่นก็ได้นะระหว่าง0กับ1เนาะ สีนี้เด่นแท้ๆละสีเนี่ยสีมาเลยคืนนี้ รูดสีไปเลยก็ได้นะคืนนี้นะ นะ พี่ก็ชอบ6ด้วยนะแต่ว่า มันก็เด่นมาหมดทุกตัวแล้วเนาะ หรือว่าจะเอาอะไรออกไม่ต้องละ ถ้าจะเปลี่ยน ถ้าจะเอา6มาเอา2ออกเอา3ออกก็ได้นะคะน้องๆ ถ้าชอบ6นะ ถ้าใครชอบ6นะ แต่พี่ก็ชอบ6ด้วยแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเอาตามนี้แหละ นะ ไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะ6พี่ก็ชอบแต่ว่า ถ้าจะเล่น6นะก็เล่น ทั้ง3รัฐนะก็เล่นไป16แล้วกันเนาะ16ทั้ง3รัฐกันแล้วกันถ้าใครงบน้อยเนาะ ลอง16นะคะน้องๆนะถ้าใครชอบ6อย่างพี่ว่านะ16หรือ06นี่แหละ หลายใจหลายใจ อ่ะเปลี่ยนใจ <laughs> เอาอะไรดี เปลี่ยนใจนะพี่นึกออกแล้ว เอา46นะคะน้องๆค่ะเพราะว่า4เด่นนะลืม4เด่นกับเพื่อนวันนี้เนาะ เอาไงดีอ่ะน้องๆชอบอะไรแต่พี่จะไปเอา พี่จะไป1646นะพอเนาะ เนาะ ถ้าใครงบน้อยนะ16กับ46นะคะน้องๆเนาะ3รัฐเลยนะ1646แต่ว่าที่มาเมื่อคืนนี้ก็คืออังเนาะ อังเอาชุดเด่นเราเลยเนี่ย148นะอังเนาะ เอาชุดเด่นเราไปเล่นเลย เพราะเมื่อคืนก็มาทั้ง3ตัวเลยนะ120ที่พี่เน้นจริงๆอ่ะคือ120เมื่อคืนนี้เนาะ คืนนี้จะมาอะไรดี คืนนี้จะมา648หรือเปล่า เอาดูตามนี้แล้วกันค่ะน้องๆค่ะ จะเอาเด่น148นี่ก็ไปสลับเล่นก็ได้ ถ้าใครไม่ชอบ6นะแต่พี่ชอบ6ถ้า6ก็เล่นแค่46อย่างพี่ว่านะใครงบน้อยนะ4616เนาะพอเนาะ ทั้ง3รัฐเลยเนาะ ถ้าจะเน้นก็เน้นอังก็ได้ค่ะน้องๆ1646จบเล่นไอ้นั่นเดียวนะ พี่ให้อย่างนี้แค่นี้แหละ เล่น อังกฤษอย่างเดียว นะ1646พอ นะ ใครงบน้อยนะ เอาอังสุมารินนะ1646พอจบ นะ1646แต่พี่ก็ชอบรัสเซียด้วยนะ เดี๋ยวก่อนนึกก่อนว่าอะไรมาไอเนี่ย ทั้งสามรัฐเลยพี่ชอบสีนะ แต่หกก็ เล่นสองรัฐพอก็ได้ นะ หกอะ46 46116ถ้าใครจะนี่ถ้าใครงบน้อยก็แค่เล่นแค่อังก็พอแล้วกันน้องๆค่ะ เล่นพอได้ลุ้นเนาะ1646เนาะ164614เนาะ อังนะ อังกฤษของเรา1646นะคะน้องๆเอาแค่นั้นนะ พี่เนี่ยให้แค่คนงบน้อยเนาะเราเล่นแค่รัฐเดียวก็พอแล้วอังนะ164614 3ตัวนี้ไปเลย แต่ โอ้ยอย่างว่าแหละอังนะพี่กลัวชุดเด่นมาเนี่ย148เนี่ยเนาะ148นะอังกลัวมา เอาไงดี งั้นเอางี้น้องๆ อังกฤษเนาะเราไป148นะ สลับกันไปสลับกันมานั่นพี่ทำไมเป็นคนหลายใจอย่างเงี้ย หน้าเบิร์ดเนาะ เราก็ไปรัสเซียแล้วกันนะ1646นะ เนี่ยพี่สองจิตสองใจกลัวน้องๆคนที่งบน้อยนะก็เล่น ไอเนี่ย ถ้าไม่มาอังก็จะเสียใจถ้าเกิดมารัสเซียเนาะ โอ้ยตายแล้วพี่ให้อะไรนี่บ้าไปปะเนี่ย นะ เดี๋ยวนกก่อนเมื่อคืนนี้อังออกอะไรมั่งเอ้ยรัสเซีย อ่ะจัดชุดนี้ละค่ะน้องๆ ใครชอบหกก็ เล่น16 14 46พอ นะใครชอบหกนะอย่างพี่นะ พี่ก็ชอบเหมือนกันแต่นี่มันก็พี่ก็จัดตัวเด่นมาให้ละ จะเอา3ทิ้งก็เสียดายเนาะ จะเอา6ใส่เอา3ทิ้ง พี่ก็เสียดาย เนี่ยพี่เอาดาววีมาใส่ด้วยตัวเด่นน่ะเขาเด่นของดาววีนะ ปกติดาววีเข้าดีนะ นั่นน่ะ หุ้นนะ หุ้นชุดรวมของเราหุ้นสามรัฐนะ ถ้ามาคืนนี้ก็แย่อีก เพราะว่าเราไม่มี6เห็นไหมนะ6เข้ามาอยู่นะ เนี่ย ดาวีนะ โอ้ยทั้งชอบชุดบนทั้งชอบชุดของเขาอะ เอาแล้วแต่น้องๆค่ะพี่พูดเปรยๆไปอะพี่ชอบ6ด้วยจะเอา6มาเสริมก็ได้นะ ถ้าจะเล่น6ก็กลัวเปลืองงบก็เล่นแค่1646นะคะน้องๆ1646 14ประมาณนี้ค่ะ อ่ะตามนี้นะคะ นะไซง่อนวีใครชอบเล่นน่ะ เข้าทุกงวดแล้วค่ะ จะเล่นแต่ตัวเด่นเล่นแต่ตัวนั่นก็ได้หรือว่าใครจะเล่นแค่เจาะก็ได้นะคะ เมื่อคืนเจาะก็มานะ เมื่อคืนเจาะก็มาของไซง่อนวีเนาะ เจาะก็มาตัวรูดก็มา โอเคนะคะน้องๆประมาณนี้ค่ะ